คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ครับเรามาไล่เรียงทำสูตรต่อเนื่องกันครับ สูตรที่เข้ามางวดที่ผ่านมา ชุดเลขบนครับ งวดที่ สิบหก กุมภาพันธ์ลงไป ห้า สูตรเข้ามา สี่ สูตรนะครับร้อยบน สิบบนเด่นบนวิ่งบน พลาดไปหน่วยบน ชุดเลขล่างครับลงไป สี่ สูตรเข้า สอง สูตรครับ สิบ ล่างหน่วยล่างวิ่งล่างเด่นล่างนะเข้ามาแค่หน่วยล่างกับเด่นล่าง เพราะฉะนั้นชุดเลขบนทำไปแล้วครับ เรามาดูชุดเลขล่าง คลิปนี้จะมาคำนวณต่อเนื่องหน่วยล่างนะหน่วยล่างหรือเด่นเด่นล่างก่อนแล้วกันครับเด่นล่างก่อน คำนวณได้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสี่เลขสองออกสาม เก้า เก้าเข้าหน่วยล่างนะ เพราะฉะนั้นจะมีทั้งเลขเด่นและเลขดับ เข้ามาเลขเด่นก็เลขเก้าเข้ามาหน่วยล่างหนึ่ง สองก็เป็นเลขดับไป นะเข้ามาแล้วจะเอาสูตรนี้มาคำนวณต่อเนื่องกันครับเรามาลองชมกันครับเป็นอย่างไร นี่ครับงวดที่ผ่านมา สิบหก กุมภาพันธ์สถิติสิบหกงวดหนึ่งดาวนะครับสูตรต่อเนื่อง คำนวณได้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสองออกสาม เก้า เก้าเข้าตำแหน่งหน่วยล่าง คำนวณยังไงเราใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักพัน หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักพันแล้วไปบวกห้า สอง หนึ่งคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเดินหน้าสองเป็นสี่บวกห้าคงที่เป็นเลขเก้า เก้าเดินหน้าไปอีกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งไปอีกหนึ่งได้เลขสองได้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสองออกสาม เก้า เก้าเข้าหน่วยล่างสิบหกกุมภาพันธ์ จะเดินหน้าต่อเนื่องไปครับต่อไปก็จะเป็นสองดาวสิบเจ็ดงวด โอเคทวนหนึ่งรอบครับสถิติสูตรนี้นะครับ ก่อนหน้านู้นเลยแผ่นกุมภาพันธ์เนี่ยก่อนที่จะเข้ามาตอนที่ยังไม่มีดาวเป็นสูตรใหม่ตอนนั้นมันสิบห้างวด หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักพันบวกห้า สอง หนึ่งคงที่สูตรเดิมนะครับ สิบหกตุลาคมนี่เลขศูนย์เข้าหน่วยล่างสี่ศูนย์ เลขสี่เข้าสิบล่างสี่หก สี่เข้าหน่วยล่างแปดสี่ เจ็ดเข้าสิบล่างเจ็ดศูนย์ เก้าเข้าหน่วยล่าง หนึ่งเก้า หนึ่งเข้า สิบล่างหนึ่งห้านะครับแล้วก็มาเลขเจ็ดเข้าหน่วยล่างเก้าเจ็ด นะเก้าออกดีนะเก้าออกดีนะพูดง่ายๆเก้ากับเจ็ดกับศูนย์นะ โอเค คราวนี้ จากหนึ่งกุมภาพันธ์เข้ามาแล้วก็เป็นเลขสูตรต่อเนื่องไปเลยถูกไหมครับ อ่า ก็จะเป็นติดหนึ่งดาวจากสิบห้างวดเป็นสิบหกงวดสิบหกกุมภาพันธ์คำนวณได้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสองออกอะไรครับสาม เก้า เก้าเข้าหน่วยล่างเอาละครับ มันก็เป็นมาอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะเดินหน้าต่อเนื่องไป เด่นล่าง โอเค เด่นล่าง สองดาวนะครับ เมื่อกี้หนึ่งดาวก็อยู่กับเรามาสองงวดบน YouTube ช่อง เค ที วี สถิติเมื่อกี้สิบหกงวดก็ขึ้นเป็นสิบเจ็ดงวด นี่คือสถิติของจริงนะครับหนึ่งมีนาคมเป็นงวดที่สิบแปดเอามาลองดูกันครับใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งสองขีด บวกหลักพันแล้วไปบวกห้า สอง หนึ่งคงที่ เด่นล่างงวดนี้ครับ หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักพันนะครับสูตรบวกห้า สอง หนึ่งคงที่สองบวกสองเป็นสี่เดินหน้าสี่เป็นแปดนะครับแปดบวกห้าเป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก รอผลครับ วันนี้ครับเด่นล่างคำนวณได้เลขสามเลขห้าเลขหก แหมถ้าแบบแม่นๆจริงๆนะมันจะต้องเป็นสามห้า สามหก ห้าหก แต่กลัวจะเป็นเลขดับสักตัวหนึ่ง <laughs> ถูกไหมครับเพราะว่ามันตัวเลขมันออกได้แค่สองตัวนะนี่มีสามตัวนะ เอาก็ลองดูพิจารณาดูครับว่าชอบตัวไหนนะ เด่นล่างไปแล้วเดี๋ยวไปดูวิ่งล่างอีกสูตรหนึ่งสูตรเก่าแล้วใหม่พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย